ตอนนี้ก็ เป็น free time นะครับ ก็เขาให้มาเดิน เล่นจนถึง 2:50นะครับ ให้เหลือเวลาอีกประมาณครึ่งชั่วโมง นะครับ ตอนนี้อากาศเริ่มเย็นแล้ว นะครับ ตอนนี้รู้สึกเหมือนหมอกลงอะ เริ่มจะไม่เห็นไอชิงช้าสวรรค์แล้ว โอ้รู้สึกว่าจะเป็น ไอน้ำนะครับ โอ้โห ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า เห็นชิงช้าสวรรค์ครึ่งเดียว นะครับ อากาศเย็นๆ โอเคนะครับ โซนนี้มันก็จะเป็นโซนแบบ สำหรับแบบแข่งปั่นจักรยานนะครับ นะครับ ก็มาปั่นจักรยานกัน ที่นี่ สามารถ เช่าจักรยานได้นะครับ เราก็เช่าจักรยานแล้วก็ปั่นเล่นแถวนี้ได้นะครับ เขาบอกอากาศเย็นจริงๆ <laughs> ไอ้น้ำปิวเลยเห็นป่ะครับ สุดยอด มันน่าจะเป็นแบบไอแบบ ความเย็นผสมไอ ของทะเลอะครับ ปิวมา แต่หนาว วันนี้ <laughs> อากาศเย็นนะ โหนี่ถ้าใครขึ้นชิงช้าสวรรค์ข้างบนนี่แบบ เจี๊ยบ ถึงใจ <laughs> โอ้โหแน่ โอเค แข่งจักรยานครับ ถ้าใครสนใจแบบแบบอยากแบบ เล่นกีฬา ก็นี่ก็ได้ มีทั้ง มีหมดครับกอล์ฟจักรยาน เทนนิสก็อยู่ข้างในนี้นะครับ เล่นได้ มา เย็นนิดเดียว ซูม เราซูม อ้าวแบตหมด เดี๋ยวเจอกันครับ 寒い。寒い。ตอนนี้เราก็ เตรียมตัวกลับนะครับ จะ3 โมงแล้ว แต่แบบ รู้สึกว่าอากาศเย็นลงมากเลยนะครับหมอกลงนะครับ หนาวได้ใจ <laughs> โอเค วันนี้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ แปลกตาดี เสียดายไม่เอาขากล้องมา มีแต่รูปคนอื่นนะฮะรูปตัวเองไม่ค่อยมี <laughs> เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวคราวหน้ามาคนเดียวมาแก้มือใหม่ นะครับ ก็ถ้าใครมีโอกาสก็มานะครับ มาเที่ยวที่นี่นะครับ Hitachi kaihin โอเค นะกว้าง ที่เที่ยวก็โอเค work ดีมาครอบครัวก็ work เลย <laughs> มาถ่ายเองครับถ่ายเองครับถ่ายตัวเองครับ <laughs> そうです。はい、あ、大丈夫です。大丈夫です。そうです。はい。はい。
はい、失礼しました。
โทรศัพท์ <laughs> バイバイ。バイバイ。じゃあ今日はどうですか？今日はどうですか？
楽しかった。
楽しかった？
眠かった。
<laughs>
きれいきれいだった。
じゃあ今度また一緒に行こうよ。
はい、今度お願いします。行きました。行きたいです。
なんか旅、
よろしくお願いします。
なんか旅行大好きだな。
大好きな、そんな。
<laughs>
<laughs>
よく行ったらいいな、ゆうくん。
うん。
ねえ、ゆうくん。
はい。ユンジュンによろしくお願いします。
そう。 <laughs>
はい。
じゃあまたね。
また。
じゃあね。
はい、また。
あれ、今週、
今週ね。
うん。
はい。
じゃあね。気をつけて帰ってね。
じゃあね。失礼しました。
ก็ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เที่ยวสนุกมากนะครับ แต่เสียดายลืมขากล้องไปก็เลย ไม่ได้ค่อยถ่ายรูปตัวเองเท่าไหร่นะครับ แต่ก็โอเคอ่ะก็ถือว่าสนุกดีครับ เป็นอีกหนึ่งวัน เป็นหนึ่งประสบการณ์ในชีวิตนะครับ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยว วันหน้าเราไปที่ไหนอีกเดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ